ดวงชะตาของคนที่เกิดทั้งแปดวันครับเมื่อดาวพฤหัสบดียกย้ายครับ สวัสดีครับอยู่ผมหมอแมนพลังเลขนะครับหรือว่าโหรสิตพัฒน์นะครับหรือว่าก็เป็นฉายาทางโหร <laughs> ทางโหราศาสตร์นะครับโหรสิตพัฒน์นะครับก็ อาจจะดูฟังดูไม่คุ้นนะก็เรียกหมอแมนนะ <laughs> ธรรมดาเบสธรรมดา basic basic ตามปกตินะครับไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากนะนี่เรียนให้ทราบเฉยๆนะครับ วันนี้ เราก็พูดกันถึงดวงดาวที่ เราก็น่าจะเริ่มคุ้นชินกันแล้วเกี่ยวกับในวงการโหราศาสตร์ก็จะมีการพูดกันถึงดาวดวงนี้อย่างแพร่หลายอยู่แล้วครับก็คือเอ่อเรื่องของดาวพฤหัสบดีนะครับเวลาที่มีการยกย้ายดาวพฤหัสเนี่ยเขาจะยกย้ายเนี่ยราวๆสักมีนามีเอ่อมีนาเมษาพฤษภา ของทุกๆปีแล้วแต่ว่าจะย้ายในเดือนไหนนะครับอย่างในปีหกเจ็ดเนี่ยเขาย้ายวันที่สามสิบเมษา แล้วก็จะ ย้ายจากตำแหน่งราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ย เป็นจุลจักรนะครับอยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ยเป็นระยะเวลาก็หนึ่งปีโดยประมาณ นะครับก็ ถึงวันที่สิบสามพฤษภาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พูดง่ายก็อยู่หนึ่งปีนะเมษาชนพฤษภาประมาณนั้นนะ คราวนี้นะครับเราพูดคุยกันไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของ จุดเปลี่ยนนะครับหรือว่าผลกระทบหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่ จะมีผลต่อชาวสิบสองราศี ตรงนั้นเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักการโดยตรงอยู่แล้ว เรื่องดาวที่ยกย้ายนะครับกับเรื่องของราศีที่เราใช้พยากรณ์เป็นเรื่องเบสิกอยู่แล้วนะครับแต่ในวันนี้นะครับหมอแมนจะมาพยากรณ์ นะในการที่ดาวย้ายเนี่ยแต่จะเป็นการพยากรณ์นะครับเพื่อเทียบนะดวงชะตา และพยากรณ์เกี่ยวกับคนเกิดทั้งแปดวันนะว่า ในการที่ดาวย้ายจะมีผลกับเรามากน้อยแค่ไหนจะเป็นอย่างไรบ้างจะดีจะร้ายอะไรยังไงนะครับซึ่ง ก็ต้องบอกกันตามตรงว่า ในจุดนี้หรือในศาสตร์นี้ที่หมอแมนใช้อาจจะ ท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะครับก็อาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้นะครับที่ท่านจะได้ฟังคำพยากรณ์ลักษณะนี้นะครับแต่เป็นศาสตร์ที่หมอแมนได้นำมาขัดเกลานำมาประยุกต์ขึ้นนะครับแล้วก็นำมาถ่ายทอดให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน นะครับจะมีความแม่นยำหรือไม่อย่างไร ฟังดูแล้วมันเข้าเขามากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆพิจารณานะครับหมอแมนเองไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่าอันเนี้ยแม่นยำที่สุดอันแบบนี้คือเกิดขึ้นจริงแน่นอนอะไรเงี้ยไม่สามารถจะบอกได้เพราะศาสตร์นี้นะก็เป็นการขัดเกลาเป็นการประยุกต์ขึ้นมานะครับก็เขาเรียกว่าคิดค้น จาก องค์ความรู้เก่าๆเดิมๆนำมาประยุกต์นำมาพินิจพิจารณาเนาะเป็นศาสตร์ใหม่ขึ้นมานะครับตรงไหนไม่ถูกใจตรงไหนไม่ตรงใจนะก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าก็พูดคุยกันตรงไหนดูแล้วดูแล้วรู้สึกตรงรู้สึกแม่นยำนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันบอกกันได้อ่านะครับหมอแมนก็จะได้เก็บไว้เนี่ยนะเพื่อที่จะมาแก้ไขปรับปรุงพัฒนาให้การดูดวงหรือการพยากรณ์ในศาสตร์นี้มีความแม่นยำมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเอาละครับเรามาดูกันซิว่าดาวพฤหัสเนี่ยเมื่อเขายกย้ายนะ วันที่สามสิบเมษายนแล้วเนี่ยนะครับนะส่งผลอย่างไรบ้างนะกับคนเกิดแต่ละวันนะครับคนวันจันทร์ครับหลังจากที่ดาวพฤหัสยกย้ายต้องบอกอย่างนี้ว่า อาจจะ ต้องมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ยุติลง อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อาจจะมาไวไปไวเช่น เรื่องของงานบางอย่างจ็อบบางอย่าง นะครับถ้าใครกำลังแบบว่าหาอาชีพเสริมงานเสริมอะไรบางอย่างที่มันเหมือนจะแบบคุณอาจจะตั้งความหวังว่าเป็นเรื่องที่ดีอาจสามารถยืนระยะได้ยาวๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันไม่ใช่แบบนั้น อะไรที่มันมาบางทีมันมาเร็วไปเร็ว มาแล้วเดี๋ยวเดียวมันก็ไปนะครับถ้าเป็นเรื่องของอาชีพเสริมหรืองานอะไรที่จะสามารถ make money ได้นะครับ make money ได้เพิ่มเติมจากงานประจำมันจะมาแบบมาไวไปไวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่บอกได้คือคุณอย่าอย่าเพิ่งไปลงทุนลงแรงหรือว่าไป ไปจริงจังกับมันมากนะครับให้ดูกระแสไปหน่อย ยกตัวอย่างเช่นแบบพวกคริปโตเคอเรนซีอะไรพวกนี้นะครับมาแรกๆนี่คือคนก็คือฮิตกันมากเลยนะครับต่างทุกคนก็ต่างเข้าไปกันหมดเลยตอนหลังนี่ราคาลงมากนะครับในต้นทางอเมริกาก็ถูกมีคนที่โกงเหรียญโกงอะไรไปก็ส่งผลกันนะทั่วโลกเลย เพราะนั้นนี่คือ สิ่งที่ เราเห็นกันมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการลงทุนเรื่องการทำอะไรใหม่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปปักใจนะเชื่อมากค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับ รวมไปถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยคนที่โสดอยู่เนี่ยนะคนวันจันทร์นะ ถ้ามีคนเข้ามานะครับในชีวิตของคุณเนี่ยคุณอาจจะเผื่อใจไว้สักนิดนึงนะอย่าเพิ่งไปปักใจว่าเขาคนนี้อ่ะเธอคนนี้นะจะต้องเป็นคน สุดท้ายในชีวิตนะครับเป็นคนที่ นี่แหละคือคนที่ใช่นะคือคนที่ perfect ทุกอย่างนะครับบางทีนะมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับบางทีเนี่ยอาจจะต้องดูดูไปก่อนใช้เวลาให้มากเพราะว่ามันมีเกณฑ์นะครับที่ความสัมพันธ์จะมาแบบมาเร็วเคลมเร็วนะยิ่งกว่าประกัน <laughs> นะครับมาปุ๊บสักพักก็ไปปั๊บเลยนะบางทีนะคนโสดจะเป็นแบบนี้เลยนะครับส่วนคนที่มีคู่เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังการเข้าไปเผลอใจนะครับหรือว่าเสน่ห์มันเยอะนะบางทีการเข้าไปเผลอใจไป ตกหลุมรักนะครับไปข้องเกี่ยวคนที่เขามีเจ้าของนะครับหรือเกิดความรักที่มันไม่ค่อยจะถูกต้องตามทำนองคองธรรมสักเท่าไหร่นะครับมีเกณฑ์ที่ความลับคุณจะแตกนะคนวันจันทร์นะมีเกณฑ์ความลับแตกมีเกณฑ์สิ่งที่เคยทำมาในอดีตเนี่ยจะย้อนกลับมาทำร้ายเราทำให้มันเกิดปัญหา นะครับสำหรับคนวันจันทร์นะในเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายในรอบนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องว่าตามตรงนะครับบางคนอาจจะเคยไปค้ำประกันใครไว้หรือว่าเคยไป ซื้อของชิ้นใหญ่เป็นชื่อตัวเองแต่ว่าตัวเองไม่ได้ใช้นะให้คนอื่นเขาใช้ให้คนอื่นเขาส่งแต่เป็นชื่อเรานะครับหรือแม้กระทั่งไปค้ำประกันเขาประกันชาวบ้านเขานะสุดท้ายเขาไม่ส่งนะธนาคารก็มาตามบี้เอาจากเราอย่างนี้นะมันมีมันมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น ซึ่งเป็นกรรมในอดีตกรรมคือการกระทำนะเป็นการกระทำผิดพลาดในอดีตเนี่ยย้อนกลับมาทำร้ายเราในปัจจุบันนะตัวช่วงที่ดาวย้ายเนี่ยจะเห็นผลชัดเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยให้ระมัดระวัง ในการกระทำการตัดสินใจของตัวเราเองนะครับอีกหนึ่งอย่างคือเรื่องของสุขภาพนะการเจ็บป่วยต่างๆเนี่ยคนวันจันทร์นี่ให้ระวังทั้งเรื่องของความเครียดนะครับเรื่องของ การเจ็บไข้ได้ป่วยกระดูกเส้นเอ็นนะครับหัวเข่าต่างๆการเดินเหินต่างๆระมัดระวังนะครับเรื่องของเบาหวานกระเพาะอาหารซีสนะฮะต่อมน้ำเหลืองเนี่ยนะต้องระมัดระวังนะครับมะเร็งเต้านมนะอันนี้สำหรับคุณผู้หญิงต่างๆนะครับอันนี้จะต้องเพิ่มความระมัดระวังเข้าไปหน่อยนะครับหลังจากที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายในครั้งนี้อาจจะไม่ค่อยได้ผลดีสำหรับนะชาวคนวันจันทร์สักเท่าไหร่รวมไปถึงในเรื่องของถิ่นฐานบ้านช่องนะครับที่อยู่อาศัยนะครับอาจจะมีเรื่องให้ต้องซ่อมแซมเอ่อ maintenance อ่า renovate นะซ่อมแซมต่างๆนะครับจะมีอะไรที่ชำรุดเสียหายภายในบ้านหรือยวดยานพาหนะที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะนะครับอาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นหรือต้องมีการยกโยกย้ายนะยักย้ายถ่ายเทนะ ทรัพย์สินอะไรต่างๆนะอาจจะต้องมีบ้างสำหรับคนวันจันทร์นะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอให้คุณมีสติค่อยๆแก้ปัญหาไปอย่างน้อยๆพฤหัสบดีก็เป็นดาวคู่ธาตุดินเป็นดาวคู่ธาตุของคุณนะเพราะนั้นถึงแม้คุณจะเกิดปัญหาแต่ยังมีคนช่วยเหลืออยู่ยังมีตัวช่วยยังสามารถเอาตัวรอดได้นะครับไม่ใช่ว่ามีปัญหาแล้วโอ้โหจะสิ้นไร้ไม้ตอกจะทำอะไรไม่ได้เลยไม่ใช่แบบนั้นนะมีปัญหาเกิดขึ้นจริงครับมีปัญหาเกิดขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของเครดิตเรื่องของคดีความต่างๆหรือแม้กระทั่งเรื่องของสุขภาพมันมีเกิดขึ้นครับแต่ว่าคุณขอให้คุณมีสติครับคุณจะสามารถผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้อย่างแน่นอนคุณจะมีคนช่วยเหลือคุณจะมีที่ปรึกษาที่ดีนะครับก็ขอให้คุณผ่านไปให้ได้สำหรับคนวันจันทร์นะครับ